ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมครับพี่น้องครับวันนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนะครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่คอกของพ่อหนอมคือเก่านี่นะครับพี่น้อง
แดงปอดเลย
มื้อนี้เพิ่น มีงัวแม่ลูกนะครับแล้วก็มีงัวสาวตัวหนึงนะพี่น้องมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องเป็นงัว สาวน้อยแดงครับนี่ครับแดงปอดๆนี่นะครับผมนี่แหละส่วนแม่เพิ่นนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยกับพ่อหนอมกันว่าเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่เนาะครับพี่น้องคู่นี้เนาะสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ อันนี้
ครับครับ
พ่อได้งัวมาใหม่นะครับเนาะแม่ลูกคมนี่นะครับ
ครับครับเดี๋ยวมาวัดนี่ครับ
โอ้อันนี้คมนี่ลูกของไอ้พ่อได้ครับ
ว่า
ลูก KF31 31นะครับน้องงัวอายุจักเดือนแล้วครับพ่อนี่
KF31 ครับ ครับ เกิดมกราครับ
เกิดวันที่17มกราคมนะครับอันนี้มีใบมีหลอดอยู่นะครับพี่น้อง
17 มกรา ครับ นี่ใบเรียบร้อยครับของแท้
อันนี้เป็นงัวไต่ลูกแรกของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องนี่นะครับ
แดงแดงแต่มันเขา
แดงปอดๆได้ละลูกเพิ่นนะครับเนาะนี่นะครับ
เลี้ยงว่าได้อด
ผสม KF31 นะครับนี่อันนี้ใบผสมของเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ
อดยา
ใบผสมนะครับ แล้วก็เกิดวันที่ นี่นะครับ17มกราคมปี63นะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับพี่น้อง เกิด17มกราคม63นะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง รายละเอียดของงัวกันครับวันนี้
แดงแดงเขาทำแล้ว
นะครับพี่น้องเดี๋ยวเริ่มจากแม่กันแล้วจังไปเบิ้งลูกครับพี่น้องอันนี้ลูก แม่ตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับพี่น้องนี่เพิ่งได้ลูกแรกนะครับเนาะพี่น้อง ส้นสูงกับ455ขึ้นพุ่นแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะ นี่นะครับตัวแม่แดงนะครับ
ขาดจะควบคุมยังน้อย
อันนี้ ครับผม อันนี้ในท้องนี่ผสมยังครับพ่อ
ยังครับ
อันนี้ท้องว่างอยู่นะครับนี่นะครับเนาะ
มันมีอากาศแล้ว
มีอาการเป็นสัดแล้วนะครับเนาะแต่ยังไม่ได้ผสมครับพี่น้อง
ครับครับ ยังครับยัง
นี่ครับตัวใหญ่ๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวให้เบิ้งส่วนหน้าของแม่เพิ่นนะครับเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ งามบ่จังซี่นะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ หูดำ โบดนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผม นี่แหละครับเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งไอ้ลูกของ KF31 กันครับอันนี้เป็น งัวตัวแม่เด้อครับพี่น้องนี่ วัวตัวเมียนี่เขานี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องวัวตัวเมียนะครับแดงเข้มๆแดงทั้งตัวส้นสูงกับ430นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นั่นแหละบาดยางเพิ่นครับพี่น้อง นี่แหละครับลูกของ KF31 นะครับเบื้องกกหางเงาหางใหญ่บ่เนี่ยครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่อยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมลูกเพิ่นนะครับเนาะพี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้ตัวส้น ของแม่กันนะครับวันนี้ พ่อจังไอ้คู่แม่ลูกคมนี่พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
97ครับ
97นะครับพี่น้องเนาะ
ครับครับครับ
ผม
ต่อรองได้
ต่อรองกันได้นะครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าเปิดไว้นี่ก็ถือว่าคุยกันได้แหละครับพี่น้องเนาะสำหรับลูก
คุยได้คุยได้
KF31 นะครับพี่น้องเนาะลูกตัวแม่อีกซ้ำครับพี่น้องราคานี่ต่ำกว่าแสนนะครับคู่แม่ลูกคมนี่นะครับพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวเสียไพ่พี่พ่อน้องไปเบิ่งลูกของเพิ่นอีกเทื่อครับผม
ราคาพอถึงแสน
นี่นะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับทายาท KF31 ตัวแดงงามครับแดงเข้มๆนี่แหละแดงใหม่ๆนะครับตัวนี้ก็ได้ นี่แหละครับพี่น้องถ้าใครอยากได้ก็
สีดิจิทัล ด่วนเลยครับด่วนบ่ได้ต้องการราคาหน่อย
ครับผม ด่วนนะครับเนาะราคาบ่ถึงแสนนะครับตัวนี้
ด่วน ค่ามาถึงแสน
ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อพ่อหนอมได้ที่เบอร์ 064-006-6263 เนาะพี่น้องเนาะ
ครับโตด่วนเลยผู้ใดต้องการ
ตรงนี้อยู่บ้านมีนะครับถนนใหญ่นี่นะครับพี่น้องตรง บ้านมีตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอยู่ตรงเต็นท์รถดาบไม้นะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับพี่น้องนี่แหละครับวันนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับเป็นแม่สาวด้วยครับพี่น้องวันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่สาวที่ ตัวใหญ่ตัวงามขึ้นกันนี่นะครับพี่น้อง นี่โดยส่วนสูงตัวนี้นะครับเนาะส่วนพี่น้อง ก็440ขึ้นหมดแล้วครับนี่ตัวนี้ก็ได้เนาะอันนี้เป็นลูกของพ่อใดเนาะครับ
ยก มดแดงครับ
ลูกของไอ้มดแดงนะครับพี่น้อง
แดงมดแดง
นี่แหละครับผมลูกของ SK520 นี่นะครับเนาะส่วนท้ายส่วนหยังพี่น้องก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะ หางก็ถือว่ายาวดีอยู่แหละครับพี่น้องนี่ก็ได้เนาะ นี่แหละครับผม ส่วนลึงส่วนหยังก็ถือว่ากระชับดีนะครับนี่ก็ได้ตัวนี้เนาะ ดูส่วนหน้าครับนี่แหละทายาทของไอ้มดแดงครับพี่น้อง SK520 สำหรับมื้อนี้นะครับคุณพ่อหนอมเพิ่นมีมาให้พี่ให้น้องชมนี่ก็คือเป็นแม่ลูกคมหนึงแล้วก็เป็นแม่สาวนี่แหละครับพี่น้องนี่สีแดงๆคือกันนี่แหละครับ ดูส่วนหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งฟังนี่ครับนี่ตัวนี้ก็เป็นงัวหัวโล้นคือกันนะครับ ตัวนี้ เขาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับลำขาก็ได้พี่น้องมีโบสมีอย่างมาด้วยครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดู รวมๆนะครับเนาะว่าเป็นยังไงนะครับลักษณะท่ายืนนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยู่นี่นะครับเนาะเป็นงัวสาวแล้วก็งัวแม่ลูกนะครับ พ่อครับจังไอ้ตัวนี้เนี่ยพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับลูกมดแดงนี่
แม็ก77ครับ
อันนี้เปิด
77,000
77,000นะครับพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือเป็นราคาที่ต่อรองได้คือเก่านี่แหละครับพี่น้องเนาะต่อรองได้เช่นเคยครับผู้ใดมักแบบนี้เนาะกำลัง
ต่อรองในนิดหน่อยคือกัน ราคาด้อยราคาด้อย
หางัวสาวแล้วครับพี่น้องเนาะก็ถือว่า เป็นตัวหนึ่งแหละครับพี่น้องอีก ตัวหนึ่งเนาะที่งามเนาะครับพี่น้องก็อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกได้นะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมถ้าผู้ใดสนใจเนาะตาม
มาเลยถ้าอยู่ไกลก็บ่ไปหยังมาเบิ่งก็เบิ่ง
ในรูป
ในภาพก็พอแล้วนี่ไปส่งมานี่มีแต่ไปส่งเองเลยบ่ไอ้
ครับ ครับพ่อ นี่แหละครับพี่น้องงัวจากคอกของคุณพ่อหนอมเด้อบัดนี้ไอ้ถามพ่อนะครับว่างัวอยู่ของพ่อนี่หลายมีมาแบบใดครับอยู่คอกเขานี่
มีมาทุกอาทิตย์เลยครับ
ทุกสัปดาห์นะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ติดต่อได้ทุกสัปดาห์เลย
ติดต่อได้ทุกสัปดาห์นะครับพี่น้องเนาะแม่นบ่เห็นในคลิปก็โทรมาสอบถามพี่น้อง
ครับ ครับครับ
มีอยู่ตลอดนะครับเนาะอยู่คอกนี่เนาะนี่ผมแนะนำครูนี่นะครับพี่น้องราคาบ่ถึงแสนนี่แดง
โอ้แดงแดง แดงใหม่เลย
ลูกแม่ นี่นะครับแม่ไอ้ตัวแม่นี่แม่ลูกมันไหมครับแดงงามงามเลยครับนี่ลูก KF31 นี่ครับราคาบ่ถึงแสนนะครับ90เท่าไหร่ก็พ่อ97เนาะ
97ครับ
97นะครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นเปิดไว้นะครับถ้าผู้ใดมักแม่ลูกเนาะผมนำเสนอครูแม่ลูกคมนี่แหละครับพี่น้องนี่ก็ถือว่างามนะครับพี่น้องเนาะ
ในราคาไปถึงแสน ว่าถ้าไปเลี้ยงงวนราคาขามแสนย่อยละ
แม่นครับแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ก็อ้วนปานใดนักที่นะครับพี่น้องกะไปอัดหญ้าอัดนั่นเซลอาหารเซลพี่น้องรับรองว่าอ้วนตอนนั้นแหละ
อย่างง่วงไม่ได้กินอาหาร
เพราะว่าโครงหางโครงสร้างรูปร่างนี่ใหญ่ครับนี่
เขาเลี้ยงแบบอนาถา
นี่นะครับพี่น้องเป็นงัวบ้านๆนะครับพี่น้องตัวนี้
งัวบ้าน
งัวชาวบ้านนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับ
นิสัยดี
เนาะนี่
เชื่อง
ตัวนี้นี่แดงงามครับพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับถ้าผู้ใดสนใจลูกมันนะครับพี่น้องเนาะ
แม่มันสดดี
ครับผม บัดนี้พ่อครับถ้ามีผู้อยากจะแยกแม่แยกลูกนี่พ่อแยกบ่นี่
ยังไม่ทันคิดหรอกครับ
อันนี้บ่ทันได้แยกเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้มันลูกน้อยอยู่
ลูกน้อยอยู่ลูกบ่ทันเซานมนะครับพี่น้องก็ยังกินนมอยู่นะครับพี่น้องเนาะอันนี้คุณพ่อเพิ่นบ่ได้แยกเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้เป็นครูเพราะว่าคามันบ่หลายครับพี่น้องคุณพ่อเพิ่นว่าเนาะ ในราคาพี่น้องเนาะ
ขายว่าไม่ได้ขามแสนเมื่อแต่เมื่อขายไป
ปกติเป็นยางถามในสนามนี่แสนกว่าพุ่นนี่ครับครูแม่ลูกครูนี่เนาะถ้าใครสนใจ แบบนี้นะครับพี่น้องเนาะก็โทรติดต่อได้เลย
ด่วนเลยครับด่วน
ครับด่วนเลยนะครับพี่น้องเนาะ
อย่าซ่าอย่าซ่าท่านนี่
ครับ นี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจงัวแม่ลูกงัวสาวก็อยู่ที่นี่มีนะครับของคุณพ่อหนอมครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ